สวัสดีครับ เขียวไปทอมนะ ก็ เพิ่งได้มีเวลามารีวิวกันนะครับ วันนี้ ตัวนี้นะครับ Demun มาจากคำว่า Demon นะครับ ACCU ก็คือ Casualty นะครับ Strike นะ อันนี้ไม่ใช่รุ่นตัวเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่3รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นแรก นะ ก็คือจะเป็น Demun ไท Strike นะครับ ตัวนี้ ตัวแรกนะครับ ถูกสุด นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ นะ ACCU Strike Pro แพงสุดนะครับ ตัวบนเนี่ยแพงสุดนะครับ อันนี้ถูกสุด อันนี้ตัวกลางนะครับ ราคาจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวผมแจ้งท้ายคลิปท่านกรอกนะ เดี๋ยวถ่ายคลิปไปดูไปแล้วกัน 2 3จริงๆมันต้องเรียงอย่างนี้นะ ถ้าเรียงตามราคาเนี่ยต้องเรียง ยังไงวะ ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้แม็ก3นัดนะครับ 2อันนี้จะไม่มีแม็กนะครับ ตัวนี้ก็เน้น magazine นะครับ 2อันนี้คือเน้นแม่น ตัวนี้เน้นของแต่งเน้นหรูหราไฮโซตัวบนนะ ของแต่งเยอะนะครับ คุ้มอ่ะนะ ก็ดูได้ที่ช่องนะครับ 2ตัวน้องรีวิวไปแล้วนะตัวนี้อยู่อย่างนี้นะ อันนี้ตัวส่วนที่ใช้ magazine นะก็ มาดูตัวนี้นะครับ สเปคเขียนที่ 190 ฟุตต่อวินาทีนะครับ แรงดึง เพียง 60 ปอนด์นะครับ แรงดึงน้อยนะครับ ปกติเนี่ยแรงดึงมันจะต้อง 80 ปอนด์นะ ถึงจะได้ความเร็ว 190 แต่เนี่ย แรงดึงแค่ 60 เอง ได้ความเร็ว 190 แล้วนะครับ แล้วก็ น้ำหนักนะครับ ก็เพียง 2 ปอนด์กว่านะครับ power stroke 6 นิ้วนะ มาดูกันนะครับ เปิดกล่องออกมา เปิด นี่ ในกล่อง ลูกก็ให้ลูกตัวท็อปมานะครับ แต่ว่าใช้ลูกธรรมดาได้นะครับ ลูกตัวนี้ แพงนะ ตัวที่แถมมาเนี่ย ตัวหน้าไม้นะ เดี๋ยวค่อยดูกันนะ ให้ลูกมา อันนี้ตัวนี้นะครับ ข้างหลังนะครับ ก็จะเป็น ตัวลิ้มนะ ถอดออกมานะ เดี๋ยวผมให้ดูลูกก่อน ลิ้มก็จะเป็นหุ้มยางนะครับ แล้วก็เขียนนะครับ มีตัวหนังสือเดมุนนะครับ ข้างหลังเป็นคำเตือน นะ อันนี้อุปกรณ์อยู่ในนี้ ลูกนี่แถมมา5ลูกนะ ลูกตัวนี้นะครับเดี๋ยว ผมแนะนำนะครับ ให้ใช้แบบนี้แทนนะ ถูกกว่า นะครับ มันต่างกันที่มี3ปีกนะครับแต่เป็นปีกแข็งนะครับอันนี้มี2ปีกนะ แต่ว่าที่มันแพงเนี่ยก็คือหัวนะครับตัวนี้หัวเป็นหัวเกลียวนะครับเอาไว้ใส่ พวกหัวเสริมได้นะครับแต่หัวเสริมของ Barnett มันราคามันสูงนะครับสู้เรา ใช้หัวธรรมดาดีกว่านะครับหรือไม่งั้นก็ใช้ลูกหัวเป็นมีด ลูกจีนดีกว่านะถ้าเราจะใช้นะเพราะว่า หัวมันเนี่ย ราคาเนี่ยโอ้โห เนาะของอเมริกา มันมีแค่3แบบนะครับ หัวมันอย่างนี้นะครับมันจะเป็นเกลียวใส่เข้าไปได้นะครับ เนี่ยขันเข้าไปได้เลย อ่ะมาช่างมันเรื่องหัวไว้ก่อน มาเรื่อง ตัวหน้าไม้ก่อนนะครับ หน้าไม้เนี่ยมันจะมี mark มาให้ตรงกลางนะท่านเห็นไหม นี่ตรงนี้นะครับใส่เข้ากลางนะเดี๋ยวเราดูวิธีประกอบ มีสายมาให้นะครับ1เส้นนะครับแต่นี้ตัวช่วยใส่สายนะครับ ยางรองนะครับ แล้วก็เพจรองนะครับแผ่นเหล็กนะ แผ่นเหล็กเขาด้านที่มันมีเจาะรูเนี่ย ไว้ข้างบนนะไว้ด้านหน้า วางบนยางแผ่นนี้นะ วางบนยางแผ่นตะกี้ ไอ้2ชิ้นนี้เนี่ย นะครับ มันเป็นอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับเอาไว้เวลาที่ท่านถอดอันนี้ออกนะ ถอดศูนย์หน้าเนี่ยออกนะท่านก็เอาอันเนี้ย ใส่เข้าไปแทนนะครับกันมันว่างเฉยๆนะคือ ถ้าท่านไม่ใช้ศูนย์หลังที่ก็แถมอ่ะ ท่านจะไปใส่เลดดอทใส่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อันนี้มันก็อยู่ นี่ก็จะเกะกะนะถอดออกไว้ถอดเราก็ใช้อันนี้ใส่แทน ก็คิดดีนะ <laughs> มันก็เตรียมมาให้ผู้เล่นครบเลยนะครับไม่ต้อง คิดมากเลยนะแต่ศูนย์ก็โอเคนะ ไม่ขี้เหร่นะครับเป็น fiber optic นะเนี่ย ถ้ามองจากทางด้านผมเนี่ยสว่างโล่เลยเพราะมันแสงสะท้อนนะครับ เนี่ยเห็นไหมสว่างเลยเห็นไหม เนี่ย สีเขียว ทำไมมี2จุดก็เล็งใกล้กับเล็งไกลกันแหละนะครับ ตัวนี้ก็ ผมก็จะสวยๆหน่อย เป็นสายแบบนี้นะครับ โอเคนะ มาวิธีใส่นะครับ ใส่ลิ้มเข้าไปก่อน ตะแคงเข้าไปมันพอดี <coughs> วันนี้มีรูอยู่นะ <coughs> เล็งให้มัน อันนี้ใส่กลับหัว เนี่ยเอาก่อน เนี่ยเอาเล็งให้รอยเนี่ยครับแต้มจุดแต้ม มาโผล่ตรงกลางนะครับ โผล่ตรงกลางรูแล้วล็อกไว้นะ อันนี้นะครับใส่ท่านี้นะ ตัวรองนะครับ จะได้ตรงนะครับ ดันเข้าไป ใส่ยากนิดนึงนะ เนี่ยดันเข้าแล้ว พอดันเข้าไปแล้วนะครับก็ต้องดูช่องนี้นะครับว่า จุดแต้มอยู่ตรงกลางไหมนะครับสำคัญนะ จุดที่มันอยู่ตรงกลางเนี่ยสำคัญมากเลยแหละนะครับแล้วก็ใส่แผ่นเหล็กที่ รองยางไว้ข้างล่างนะครับ เข้าไป แล้วก็ขันน็อตนะครับ ขยับนะดูให้น็อตเนี่ยลงตรงกลาง จุด ที่เป็นหลุมนะครับ ก็จะเจาะหลุมมาให้นะครับให้มันล็อกรูน็อตพอดีนะ เราลงให้มันตรง เขาเจาะมาให้แล้วเราก็ขันให้มันตรงนะอย่าไปเจาะมาให้แล้วเราก็ไปขันมันทาน ตัว ACCU เนี่ยนะครับมันจะลั่นไก คนละแบบกันนะครับกับตัว ไตสไตรเกอร์นะครับแต่ตัวนี้มันจะมี frame เนี่ยระบบลั่นไกอ่ะ ท่านเห็นไหม ถ้าเป็นแบบเซียเนี่ยนะครับมันจะต้องมี frame ซับโลหะอยู่ข้างในนะครับอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่เอาตัวเซียเนี่ยประกอบกับตัวพลาสติกนะครับตัว ABS นะ เนี่ย อันนี้คือตัว ABS ตัวโพลิเมอร์มันแข็งแรงจริงแหละนะครับแต่ว่า ถ้าจะให้ดีเนี่ยนะครับ frame มันอ่ะมันต้องมี subframe นะครับเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเซียเนี่ยคลอนเวลาการใช้ไปนานๆนะครับเพื่อความแม่น แต่ถ้าเราเกาะกับพลาสติกเลยอ่ะ มันอยู่ได้นานๆไปอ่ะนะครับเหล็กกับพลาสติกอ่ะมันถูไปถูมามันก็ขยายตัว มาใส่ subframe ดีกว่าเหมือนพวกปืนอ่ะนะครับเขาก็จะมี subframe อ่ะอันนี้เราก็ใส่เข้าไป ตัวช่วยขึ้นสายนะครับช่วยใส่สายไม่ใช่ตัวช่วยขึ้นสายตัวช่วยใส่สาย ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับจัดให้มันตรง สองข้างนะครับ มาเกี่ยวสาย ดึงขึ้น มาติดเนี่ยนะครับ ปวดท้อง นี่ติดแล้ว ใช่ไหมจะเกี่ยวอย่างนี้นะครับ เอาสายมานะครับใส่เข้าไปสอดเข้าไปด้านหลังนะครับ สายนี่มันจะแข็งหน่อยนะ ใส่อย่างนี้ จัดให้ดีนะครับจัดให้ดีจัดให้เข้าที่นะ ต้องรีบร้อน นี่มา ใส่ตรงนี้นะครับจัดให้มัน เข้าที่เข้าทางนะครับ อยู่ในร่องในล็อกนะทั้งหมดนะ เสร็จแล้วปลดล็อกนะครับแล้วก็เหนี่ยวไกออกไปได้เลยนะอันนี้เพราะมันมีเส้นนี้อยู่นะครับมันไม่เหมือนไดไฟนะครับ มันเหนียวได้มันจะกันไว้แต่ถ้าไม่มีลูกนะครับ ใส่อย่างนี้แล้วนะครับห้ามนะครับเหนี่ยวไกโดยไม่มีลูกนะคือได้แล้ว เห็นไหม จบละ